ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ x300 เนี่ยเป็นกระแสมากๆ ทุกคนเห็นแล้วแบบว่าเตะตามากๆ แต่เรากำลังจะทำ x300 ขึ้นมาอีกหนึ่งคัน ให้มันเตะตามากไปกว่านั้น ด้วยการเอา x300 SR สีใหม่ Amaro Red สีแดงเนี่ย เอามาเพิ่มความสปอร์ตให้มัน เอามาเพิ่มของให้มันอัดของเข้าไป เพื่อให้มันกลายเป็นเหมือน iconic ของเราอีกหนึ่งคัน เหมือนกับที่เราเคยทำกับเจ้ามารากุติไปแล้ว แต่คันนี้เนี่ย มันจะพิเศษไปกว่านั้น ต่อไปนี้คุณไม่ต้องถามแล้วว่าชิ้นนี้ซื้อที่ไหน ชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่ ทุกชิ้นจบได้ที่นี่ TOUGH Scooter มันคือของที่เรามีขายทั้งหมด จะประเคนใส่ใน x300 Amaro Red คันนี้ จะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกัน ก็หลังจากที่เราเอาของมากางแล้วเราก็รู้สึกว่าทำไมมันเยอะจังวะ แล้วก็รู้สึกว่านี่คือของที่เรามีจำหน่ายนะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วสนใจชิ้นไหนหรือจะใส่แค่ชิ้นไหนเรามีขายหมด คุณสามารถจัดได้ที่นี่เลย แล้วก็ต้องบอกว่าคันนี้เป็นคันที่เหมือนเราตั้งใจที่จะใส่ของขึ้นไปให้เห็นเลยว่าหน้าตามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็เจ้านายก็น่าจะแอบสะดุ้งแหละที่เราใส่ของประมาณ 200,000 มีทอน ใช้คำนี้ดีกว่า หมดเนี่ย 200,000 น่าจะมีทอนนิดหน่อย นี่ยังขาดสายเบรกนะ แต่ว่าสายเบรกไม่ได้เอามาวางไว้ เดี๋ยวมีตัดระบบเบรกต่างๆ เดี๋ยวเราก็จะทำให้ดู แล้วก็สีของของอาจจะตอน finish เนี่ยอาจจะเปลี่ยนบางชิ้นเป็นสีอื่น เดี๋ยวขอดูความเหมาะสมที่หน้างานอีกทีนึง แต่ว่าอันนี้คือของที่เราจะใส่ทั้งหมด แล้วเราก็จะทำประกอบมันขึ้นมาเป็นรถ Amaro Red x300 SR แบบซิ่งอีกหนึ่งคัน ไปดูกัน หลังจากนี้เราใส่ part จุกจิกปุ๊กปิ๊กลงไปบนตัวรถเรียบร้อยแล้ว part คาร์บอน part อลูมิเนียมใส่โช้คยังมี part อีกหลายหลายชิ้นมากๆ ที่เรายังไม่ได้ใส่ลงไปในเจ้ารถโชว์คันนี้ก็ใช้คำว่าเป็นรถโชว์แล้วกันเพราะว่าเราก็จะทำรถขึ้นมาเพื่อให้ลูกค้าได้เห็นว่าเราใส่อะไรลงไปบ้างอะไรประมาณนี้ ซึ่งขาดไม่ได้เลยสำหรับรถโชว์ก็คือท่อซิ่ง ทีนี้เนี่ยท่อเนี่ยมันยังไม่มีตรงรุ่นแบบตรงรุ่นน่ะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็แก้ปัญหาด้วยการเอาไปทำคอก่อน เดินคอไทเทเนียมให้มันกับปลายว่าใส่แล้วจะเป็นยังไง ซึ่งดูแล้วเจ้ารีมัสเนี่ย ทรงมันซิ่งอะคุณ มันดูแล้วมันดูแบบว่าน่าจะซิ่ง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะทำขาทำคอยังไง แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมีท่อที่เราทำคอมาเพื่อใส่กับมันจำหน่ายด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีท่ออะไรบ้าง หรือว่าทำออกมาแล้วจะสวยแค่ไหนเป็นยังไงไปดู เป็นความหวาดเสียวอย่างหนึ่งในชีวิต ก็คือการโหลดรถขึ้นรถตู้ น่ากลัวมากๆและนี่คือข้อดีของการมีตะแกรงหลังทุกคนเราใช้มัดรถได้ ในกรณีที่เราต้องเดินทางหรือว่า ด้วยความที่รถ scooter มันไม่มีมือจับอะแบบให้มัดอะการที่คุณมีตะแกรงหลังเนี่ยเราก็มัดกับตะแกรงหลังไปซะ เราก็พาน้องไปศัลยกรรมนิดหน่อยเพราะว่าเป็นใช้เป็นว่าเป็นงานฝีมือขั้นสูงแล้วกันนะมันยังไม่มีท่อตรงรุ่นใช่ปะ
ไม่แน่ใจครับแต่ไม่น่ามีนะ
เรายังไม่เห็นนะแต่ว่าน้องร้องว่ะทำไมน้องร้องวะเราลืมปิดสัญญาณเหรอ
กลัว น้องกลัว
น้องกลัวโดนแน่โดนแน่พาไปศัลยกรรมโดนแน่อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยแต่เราเลือกปลายมาก็ใช้คำว่าเข้ากับคอนเซ็ปต์รถเรานะทรงซิ่งนะ
ครับผม
อะไรอย่างงี้ อันนี้ไม่ใช่รายการเฮียขับรถนะไม่ใช่นะอันนี้เป็น playfulride แหละแต่ว่าเราจะพาน้องไปศัลยกรรมเราลืมปิดเสียงน้องว่ะเดี๋ยวเราต้องจอดปิดเสียงน้องก่อนเพราะไม่งั้นเนี่ยน้องจะร้องไปตลอดทางจนถึงร้านเลยมันปิดเสียงได้แฮะรีโมทมันกดปิดได้แฮะ
ได้ครับ
โอเคไปลุย เรามาถึงแล้วเดี๋ยวเราจะทำคอเป็น ตอนแรกคิดว่าจะเป็นสแตนเลสแต่เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นไทเทเนียมไปเลยดีกว่าก็คือตั้งแต่คอมันออกมาเลยจนถึงมาสวมสลิปแล้วก็ขายึดวางในตำแหน่งนี้เดี๋ยวเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยออกมาดูอีกทีนึงว่ามันจะเข้ากับลุคของรถไหมอะไรยังไงแต่ว่าอันนี้เราเลือกปลายที่ซิ่งที่สุดแล้วให้มัน match กับสีรถแล้วก็คอนเซปต์ของรถที่เราอยากให้มันออกมาทรงซิ่ง ซิ่งไม่ซิ่งเดี๋ยวไปดู เรียบร้อยหลังจากที่เราใช้เวลาปลุกปั้มกับมันอยู่พอสมควรแล้วก็ต้องบอกว่าของที่เราเลือกลงไปสีที่เรา adjust ลงไปแบบ จากที่เราเห็นในคลิปตอนแรกที่ถ่ายกองไว้เนี่ยก็คือบางอย่างเราก็เปลี่ยนสีไปแต่ว่าบางอย่างเราก็คงคอนเซปต์สีไว้เพื่อให้โทนของสีรถมันออกมาแบบลงตัวผมใช้คำนี้ดีกว่าคือไม่เวอร์วังจนเกินไปแล้วก็ไม่ฉีกโทนจนเกินไปก็คือจะคุมธีมเป็นแดงขาวดำซึ่งขาวในที่นี้ก็คือพวก part อลูมิเนียมต่างๆที่เป็นสีเงินไม่ว่าจะเป็นล้อ MK ที่เลือกเป็นสีเงินและรัดด้วยยาง Bridgestone Battlax Scooter หน้า120หลัง103จานคามุยขาจับคามุยขาโช้คหน้าคามุยอะไรต่างๆนานาก็คือ detail ต่างๆพวกนี้เนี่ยแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยเรามีจำหน่ายที่ TOUGH Scooter อยู่แล้วซึ่งเราก็ไว้ใจให้ทาง TOUGH Scooter เป็นคนดูแลจัดการติดตั้งทั้งหมดลงไปเบรกถ้าอย่างที่บอกคือถ้าเกิดใคร budget น้อยกว่านี้คุณสามารถเปลี่ยนเป็นหูชิดธรรมดาได้ไหมได้อันนี้ก็เป็นหูชิดซิ่งสีดำสายข้อต่อต่างๆที่เราเลือกเล่นสีให้มันแบบว่าอิตาลีอ่ะใช้คำว่าอิตาลีเลยทีเดียวเขียวขาวแดงแจ๋วมากๆโดยรวมลงตัวผมมองว่าเป็นรถที่ออกมาดูซิ่งเลยนะไม่ว่าจะเป็นปั๊มบนคุณดู ใช้คำว่า ซิ่งเลยทีเดียวเพราะว่าปั๊มบนเราเลิกใช้เป็นคอซ่าคอต้านะมันก็จะทรงก็จะดู modern หน่อยเจาะฝาโผล่ขึ้นมาข้างบนเป็นฝาคามุย part คาร์บอนเอ่ย part ของ biker ที่เป็นปลอกมือ part พวกนี้ ยุบยิบไปหมดเลยอ่ะมันเยอะมากเอาเป็นว่าคันนี้เนี่ย budget อยู่ที่ 200,000 มีทอนนิดหน่อยต้องบอกว่ามีทอนนิดหน่อยเองนะไม่ได้มีทอนเยอะนะ 200,000 เนี่ยมีทอนนิดหน่อยกับของต่างๆที่เราใส่เข้าไปแล้วก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดใครอยากแต่งแบบนี้หรือว่าโทนนี้หรือว่ามากน้อยกว่านี้บวกลบยังไง TOUGH Scooter จัดการให้คุณได้ทุกอย่างระบบเบรกยางล้อโช้คอะไรต่างๆเขามีหมดคุณแวะเข้ามาซื้อรถเสร็จปุ๊บแวะเลยก็ได้หรือขับรถมาแวะมาดูก็ได้ว่าเฮ้ยน้องมันมีอันนี้ไหมเฮ้ยน้องพี่เห็นในคลิปมันมีอันนี้เฮ้ยน้องพี่ชอบอันนี้ว่ะลองถามเขาดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยรถเนี่ยมันจะออกมาลงตัวในสไตล์เรายังไงสำหรับคันนี้ก็คือ x300 SR สี Amaro Red เป็นสีใหม่แล้วก็เป็นสไตล์ซิ่งในแบบของเรา TOUGH Scooter ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ